มากันที่ความเคลื่อนไหวใน สายของ IBF ในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าในรุ่นนี้เส้นนี้เนี่ยมีทางด้านเพชรโกศล กรีนซึดะยิมของเรานักชกไทยที่เป็นแชมป์โลก หนึ่งเดียวของเราในเวลานี้เป็นแชมป์โลกอยู่ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็จากการที่ IBF เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้ออกคำสั่งให้เจสันเวสันตัดเชือกกับทางด้านเรจีซุกานอฟ แต่ก็ปรากฏว่าทางด้านเจสันเวสันก็ ถอนตัวออกไป แล้วก็ล่าสุดทางด้าน IBF เนี่ยก็สั่งใหม่ให้กับทางด้านเรจีซุกานอฟ ตัดเชือกกับใครล่ะ ตัดเชือกกับรองอันดับ อันดับห้ามั้งแต่ว่าก็ล่าสุดทางด้านเรจีซุกานอฟเนี่ยก็ได้ถอนตัวไปอีกก็เลยทำให้ณปัจจุบันในสายของ IBF เนี่ยไม่มีใครที่ว่าจะตัดเชือกเพื่อเป็นรองอันดับหนึ่งแล้วก็ชิงแชมป์โลกไฟบังคับกับเพชรโกศลอย่างเป็นทางการสักทีก็เลยทำให้ทาง IBF เนี่ยได้ออกคำสั่งล่าสุดว่าให้ทางด้านเพชรโกศลเนี่ยเลือกคู่ป้องกันแชมป์เป็นไฟธรรมดาได้ไฟหนึ่งโดย นักชกสามคนที่คาดว่าอาจจะเป็นคู่ชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไฟแรกของเพชรโกศลเนี่ยก็จะเป็นสามคนนี้เนาะก็คือทางด้านมาซาทากะทานิกุชิรองอันดับหกในสายของ IBF ณ ปัจจุบันก็อย่างที่ทราบกันมาซาทากะทานิกุชินี่ก็เคยชกแพ้เพชรโกศลของเราในรูปแบบคะแนนแบบ เสียงค่อนข้างเสียงข้างมาก ไปเมื่อปีที่แล้วเนาะในไฟตัดเชือกครั้งนั้นก็ทำให้เพชรโกศลได้ชิงแชมป์โลกที่ว่างนี้ ส่วนอีกสองคนที่เหลือก็เป็นทางด้านนักชกญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อยูงะโอซากิซึ่งรั้งอยู่ที่อันดับที่สิบเอ็ดแล้วอีกคนนึงก็คือทางด้านเซอร์คิโอเมนโดซารองอันดับห้า รองอันดับห้าชาวเม็กซิโกซึ่งก่อนหน้านี้ก็ ทางด้าน IBF เนี่ยได้ให้ทางด้านเรจีฟุกานอฟตัดเชือกกับเม็กซิโกรายนี้แหละแต่ก็ปรากฏว่าเรจีฟุกานอฟก็ ถอนชกไปก็เลยทำให้ทางด้านนักชกเม็กซิโกรายนี้ก็ไม่ได้ขึ้นชกตัดเชือกเนาะปัจจุบันก็รั้งอยู่ที่อันดับห้าก็สรุปว่าในสายของ IBF เนี่ยเพชรโกศลจะจะได้เลือก ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไฟธรรมดาไฟหนึ่งเลือกใครก็ได้ก็ สามคนที่ผมกล่าวมาข้างต้นแหละน่าจะเป็นตัวเลือกที่เพชรโกศลน่าจะเลือกป้องกันมากที่สุดก็เป็นนักชกญี่ปุ่นสองคนก็คือทางด้านมาซาทากะรองอันดับหกแล้วก็ยูงะโอซากิรองอันดับที่สิบเอ็ดแล้วก็มีนักชกเม็กซิโกคนหนึ่งที่แววว่ามีโอกาสเช่นกันก็คือทางด้าน เซอร์กิโอเมนโดซารองอันดับห้าจากเม็กซิโกครับ